สวัสดีครับคุณผู้ชมถึงเวลาเปิดกล่องวิเศษที่จะมอบโชคให้คุณผู้ชมทุกท่านในโครงการกล่องวิเศษให้โลกให้โชคให้เด็กไทยครับ
เปิดกล่องคืนความสดใสให้คนทั้งโล
ซึ่งเราจะเริ่มเปิดกล่องวิเศษตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 20 ธันวาคม พศ 2555 ครับเพื่อมอบโชคทองคำมูลค่า 20,000 บาททุกสัปดาห์สัปดาห์ละ 3 รางวัลและในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนธันวาคมเราจะมอบโชคใหญ่รวมมูลค่าทั้งสิ้น 3 ล้านบาทครับ โชคทองจากกล่องวิเศษทั้ง 3 รางวัลจะเป็นของใครไปลุ้นกันเลยครับขอเรียนเชิญคุณกฤษดาโสภาผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัท Ampolfood มาเป็นผู้มอบโชคครับ
สวัสดีครับ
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 เชิญเลยครับเจ้าหน้าที่ครับ คุณภูวดลตีรณชัยกุลกรุงเทพ คุณพานุวัฒน์คุณประเสริฐกรุงเทพ คุณณัฐพรวดีธรรมนิมิตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทั้ง 3 ท่านในวันนี้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมส่งกล่องเปล่ามาร่วมสนุกในโครงการกล่องวิเศษกันมากๆนะครับไม่แน่เปิดกล่องครั้งถัดไปโชคทองอาจเป็นของคุณก็ได้ครับ
มาร่วมคืนสิ่งดีๆกลับสู่สังคมไทยกับโครงการกล่องวิเศษกันเยอะๆนะครับ ช่วยลดภาวะโลกร้อนลดปริมาณขยะ และได้ลุ้นโชคทองทุกสัปดาห์ไปจนถึงสิ้นปีนะครับ กล่อง UHT ทั้งหมดจากโครงการกล่องวิเศษนะครับจะนำไปรีไซเคิลเป็นโต๊ะนักเรียนมอบให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลนทั่วประเทศ มาร่วมแบ่งปันสิ่งดีๆกลับคืนสู่สังคมไทยกันนะครับ
เห็นกล่องเล็กๆแบบนี้นะครับช่วยทั้งโลกให้ทั้งโชคและยังให้โต๊ะนักเรียนกับน้องๆเด็กไทยในโรงเรียนที่อยู่ห่างไกลอีกด้วยครับร่วมส่งกล่องเปล่าไปที่ชาวเกาะหรือผลิตภัณฑ์บรรจุกล่อง UHT นะครับผมมาร่วมสนุกกันได้ที่ตู้ปน19ปนฝหน้าพระลานกรุงเทพ 10202 ครับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
Ampolfood